โอเคก็นะฮะอยู่กับผม First TV นะเดี๋ยววันนี้จะจะมารีวิวจะรีวิว อะไรวะ skin นะนี่ฮะนี่คือสัญลักษณ์หลังนะฮะผมแต่งเองกับมือนะฮะของช่องผม เดี๋ยวไปดู skin อื่นกันนะนี่ skin ผมนะผมจะทิ้งลิงก์ skin ผมไว้ใต้ล่างคลิปนะจ๊ะบอกเลย แล้วก็ skin อะไรดีว่า skin นี้ skin น้องผม ชื่อว่าใบเฟิร์นนะจ๊ะ ก็อย่าลืมโหลดกันไปเล่นเยอะๆนะครับ นี่ฮะ skin น้องผม แล้วก็ฟึบฟึบแล้วก็อันนี้ฟึบฟึบแล้วก็ฟึบ นี่ฮะสัญลักษณ์เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูอีก เสื้อหนึ่งนะจ๊ะ มาหนึ่ง นะวะนี่ฮะ skin บอลลูนนะจ๊ะ ก็อย่าลืมโหลดไปเล่นกันเยอะนะฮะ skin นี้ บอกเลยว่าสวยเท่กันแน่นอนนะฮะ ชึบชึบ ชึบชึบ แล้วก็ ชึบ แล้วก็ชึบ นี่ฮะสัญลักษณ์เหมือนกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ skin ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะสำหรับนี้ สวัสดีครับ